Elizabeth!
เรื่องราวในคืนสุดท้ายที่เป็นจุดพลิกผันชีวิตของลอเรนซ์
My irreplaceable Elizabeth.
ฮาร์ตตำนานนักแต่งเพลงชาวอเมริกันก่อนที่จะเสียชีวิตหลังจากนี้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี นี่เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของนักแสดงดังอีธาน ฮอคค่ะ และผู้กำกับคู่บุญริชาร์ด ลิงเลเตอร์ในชื่อ Blue Moon ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับผลงานเพลงฮิตตลอดกาลของลอเรนซ์ ฮาร์ตอีกด้วยนะคะหนังเพิ่งเปิดตัวในสายภาพยนตร์ในสายประกวดรางวัลหมีทองคำหรือว่า Golden Bear ค่ะของเทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลินเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยโดยนักแสดงนำของเรื่องอย่างอีธาน ฮอคค่ะ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าที่จริงเขาได้อ่านบทภาพยนตร์เรื่องนี้มาเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็ตอบตกลงแสดงแล้วด้วย แต่ว่าผู้กำกับริชาร์ด ลิงเลเตอร์ ปฏิเสธค่ะว่ายังไม่พร้อม ไว้ปีหน้ามาลองอ่านบทกันใหม่ ซึ่งอีธาน ฮอคก็บอกว่าเขาต้องมาอ่านติดต่อกันเป็นเวลาถึง สิบสอง ปีกว่าจะตกลงสร้างเป็นภาพยนตร์ในที่สุด ด้านผู้กำกับอย่างลิงเลเตอร์เล่าว่าฮอคมักจะพูดติดตลกว่าเขาจะรอให้พระเอกแก่จนหน้าตาน่าเกลียดสมบทบาทซะก่อนถึงจะสร้างหนังได้ แต่อีกเหตุผลก็คือเขาเองก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจบทภาพยนตร์ค่ะ ว่าจะเล่าอย่างไรถ่ายทำแบบไหน เพราะเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นภายในฉากเดียวจนจบนะคะ จนเวลาพอลงมือจริงๆ หนังใช้เวลาถ่ายทำไปเพียง สิบห้า วันเท่านั้น ริชาร์ด ลิงเลเตอร์ขึ้นชื่อด้านการทำหนังโดยอาศัยเวลาเป็นเครื่องมือค่ะ อย่างไตรภาคหนังรักในตำนาน Before Sunrise Before Sunset และ Before Midnight นะคะ ก็ใช้เวลาระหว่างแต่ละภาคเกือบ สิบ ปี เพื่อให้คู่พระนางมีอายุเพิ่มขึ้นไปตามบทบาทจริงๆ ซึ่งเขายังเป็นเจ้าของผลงานอย่าง Boyhood ค่ะ หนัง Coming of Age เรื่องการเติบโตของเด็กชาย ซึ่งใช้เวลาถ่ายทำ สิบ ปีเช่นกันค่ะ เพื่อรอเวลาให้นักแสดงเด็กในเรื่องโตไปเป็นวัยรุ่นซึ่งหนังที่ใช้เวลาถ่ายทำนานๆที่กล่าวมานะคะ ยังมีนักแสดงหลักคนเดียวกันก็คืออีธาน ฮอคเนี่ยแหละค่ะ
You guys ready to have some fun? Yeah! Don't worry about it.
Wish we could use the bumpers.
You don't want the